สวัสดีเด้อจ้าพบกันอีกแล้วค่ะกับว่า Tutaphafan Jumpa มาค่ะบรรยากาศบ้านสวนเนาะค่ะเนาะมื้อใหม่วันใหม่ อากาศอบเอาค่ะ อากาศร้อน อากาศร้อนก็ลมก็พันบ่ค่อยมีปานเลยเนาะค่ะถ้าลมก็เป็นลมมันร้อนแหละมื้อนี้ เห็นพันว่าฝนน่ะตกพันบ่ลงจักเที่ยค่ะ สงสัยไปลงมองอื่นเลยว่าหั่น มากินกาแฟนำกันเนี่ยจ้ะเด้อ กาแฟบ้านสวนเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆก็มีความสุขกันทุกคนนะคะเด้อสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยค่ะพูดแล้วเป็นไข้ก็เศร้าไวๆค่ะ อ่ะวันนี้ทั้งลมพัดลมทั้งลมมัน ป่ายางค่ะวันนี้ เย็นมีแหง <laughs> อันใส่เรื่องไปซื้ออันพัดลมเนาะค่ะเนาะทีแรกก็ไปซื้อมา ตัวเดียวค่ะ ซื้อมาชิ้นหนึ่งก่อน วันนี้เรามาเปิด เปิดแล้ว เพราะปกติใช้สองเครื่องเนาะค่ะเนาะ ก็เลยคิดว่าเออพันซันไปอัน ไปเอามาอีกเครื่องนึงกินกาแฟกันก่อนแบบว่า ที่ตอนเช้าวันกินนั้นข้าวเช้าแล้วก็พากันไปกับแฟนเอ้ยค่ะขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยค่ะไปเอามากล้องมันบ่ได้ใหญ่ไปเลยเนาะค่ะมันบ่ได้หนัก ก็เลยเอามาแฟนเอ้ยก็เลยประประกอบ ก็เรียบร้อยก็ใช้ก็เลยหลัง มาฮอดก็เลยพากันอันกินกาแฟต้มกาแฟแล้วก็เลยกินแล้วก็เลยออกไปอีกค่ะ ออกไปอีกนี่ก่อนออกเพิ่นตอนที่เธอเอ้ยไปยันเห็นนั้น ตู้เย็นเนาะค่ะเนาะตู้เย็นพันลดราคาอยู่โลตัส ทีแรกบ่ได้ตั้งใจซื้อหรอกค่ะ ตู้เย็นนี่อันของเอ้ยมันบ่แม่นตู้ใหญ่เนาะค่ะเนาะ ทีแรกว่าเออบ่ซื้อเห็นแล้วเห็นอันตั้งแต่ตอนอัน สองอาทิตย์กว่าค่ะ ก็เลยไปเบิ่งซื่อๆค่ะก็เลยบอกว่าตู้เย็นมันยังดีอยู่ ก็เลยบ่ได้ซื้อ วันนี้มื้อตอนที่ว่าน่ะไปเอาพัดลมนี่แล้วไปเบิ่งแล้วเห็นพัดลดราคา พัดลดราคาลงเยอะนะคะเนาะก็บ่แม่นว่าลดราคาแต่ว่าเผอิญมันถูกถูกใจว่างั้นเถอะปะ ก็เลยไปเบิ่งก็เลย ว่าน่ะบ่ซื้อก็เอามาจนได้ค่ะ <laughs> ก็เลยซื้อมา ซื้อมาก็เลยบัดนี้พัน ซื้อมานี่มันต้องใส่รถกระบะเนาะค่ะเนาะ รถกระบะเพิ่นบ่มีเพราะว่ามันมีแต่ รถที่ว่ามัน ที่มันมีหลังคานะคะเพราะว่าเพิ่นบ่นอนเนาะค่ะถ้าว่านอนเอา ตู้เย็นนอนนี่มันต้อง อีกยี่สิบสี่ชั่วโมงมันจั่งเฮอใช้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าระบบมันเป็นแบบนั้น ก็เลยเอารถซาเล้งอ้ายไปซื้อค่ะ กันเอาอันตู้เย็นมาอันขี่อ้ายเอาเสื้อซาเล้งเก่าอ้ายค่อยมาค่ะก็เธอเอ้ยก็ขี่รถตามหลังมา แล้วก็เอาพัดลมมานี่ ก็เลยใส่อัน ได้เด้อค่ะซาเล้งเก่ามันก็ได้เอ้ยก็ว่ามันน่ะได้บ่ว่ามันอยากนักอยู่เนาะค่ะเนาะ พนักงานก็ว่าบ่ได้ซะบ่คุณแม่บ่ มันคือเป็นแบบนี้บ่ <laughs> เพิ่งเบิ่งพนักงานประกันมาซ้อยยกกันนะคะเพิ่นก็ทั้งตั้งแต่ manager ถึงอันพนักงานอันขายของประกันมาซ้อยยกมันหนักเนาะค่ะเนาะตู้มันใหญ่นะคะตู้เย็นใหญ่ เลยเอาเสือกเอาเตอผูก อ้ายเพิ่นเอาเสือกไปเส้นเดียวเอาอ้ายก็นึกว่าอันทุตนน่ะซื้อเครื่องน้อยเปล่าวะ วันนี้เลย พอดีมันมีอยู่ที่เพิ่นโชว์มันมีอยู่สองเครื่องเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ซื้อกล่อง อันที่เปิดโชว์ก็ต่างหากแต่บ่ได้เอาเอาที่ใส่กล่องมา ฮอดเหือนค่ะบ่ได้มีปัญหาเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยตุ๊กตายามันล้มนะคะเพราะว่าซาเล้งมัน ตู้เย็นมันหนักเนาะค่ะเนาะ แฟนเอ้ยเพราะว่าน่ะไปขี่ซ้อนท้ายอายแล้วเนี่ยจับมามันก็เด้งเลยเนาะค่ะพนักงานฮ้องบอกกันว่าโอ๊ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้บ่ว่า อันแฟนคุณแม่โตใหญ่มันก็ล้มเลยว่ามันก็คว่ำเลยว่า รถอันซาเล้งมันก็กระเด้งเลยมันว่าเออได้ขึ้นจากหัวค่ะ แฟนเอ้ยก็เลยมาอันขี่อันมอเตอร์ไซค์มากับเอ้ยสองคนแต่ว่าค่อยๆมานะคะมาฮอดเฮือน ก็เรียบร้อยค่ะบ่มีบ่ได้ล้มบ่ได้บ่ได้ตกบ่ได้ตื่นเลยโชคดี ก็เอามาตั้งก็